สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมากันอีกครั้งนะครับ กับ Tiresbid รีวิวยางครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆสายประหยัดน้ำมันนะครับ ต้องติดตามกันนะครับ เพราะว่าวันนี้คิมจะมาบอกว่ายางยี่ห้อรุ่นไหนที่จะมาแนะนำกันครับ ก่อนที่จะรับชมรีวิวยางกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารจากทาง Tiresbid นะครับ นี่เลยครับ Bridgestone Ecopia EP สามร้อย ครับ เป็นยางรุ่นประหยัดน้ำมันของยางยี่ห้อ Bridgestone นะครับ ถือว่าไม่ใช่รุ่นใหม่นะครับ แต่ว่าวันนี้คิมหยิบเอามาอธิบายว่าเทคโนโลยีหรือว่าไซส์ยางที่รุ่น Ecopia EP สามร้อย เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ยาง Ecopia EP สามร้อย ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆเวลาใช้เรียกกันเนี่ยอาจจะเรียกว่า EP สามร้อย นะครับ อาจจะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ เวลาไปที่ร้าน ไม่ว่าเพื่อนๆนะครับจะใช้ รถไซส์ขนาดเล็กนะครับที่เป็นขอบ สิบห้า จนขึ้นไปถึงสูงถึงพวกรถ Camry Teana ที่เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ รุ่น EP สามร้อย เนี่ยก็มีตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนครับผม Bridgestone EP สามร้อย รุ่นนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีค่อนข้างเป็นนวัตกรรมที่ไม่ใหม่มาก แต่ว่าประยุกต์และผสมผสานกันเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมครับ อย่างแรกเลยนะครับ เทคโนโลยีหลักๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของเนื้อยางครับ เนื้อยางตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรเนื้อยางของ Nanotech นะครับ สูตรใหม่ของทาง Bridgestone เนื้อยางรุ่นนี้เนี่ยจะมีข้อเด่นก็คือทำให้แรงต้านทานการหมุนเนี่ยน้อย แรงต้านทานการหมุนเนี่ยเวลายางเนี่ยสัมผัสกับพื้นถนนใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่ายางเนี่ยสามารถคืนตัวได้เร็วเนี่ยแรงต้านทานการหมุนจะน้อย ซึ่งมันจะส่งผลต่อเรื่องของการประหยัดน้ำมันครับ Bridgestone EP สามร้อย ตัวนี้เนี่ย ตอบโจทย์แน่นอนครับ ซึ่ง เนื้อยางสูตรใหม่ตัวนี้เนี่ยช่วยให้เพื่อนๆประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับ เทคโนโลยีที่สองนะครับก็เป็นเทคโนโลยีชื่อ Eco Friendly Shape ครับ ด้วยเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยครับมันจะอยู่บริเวณไหล่ยางครับ ไหล่ยางเนี่ย เป็นจุดจุดหนึ่งที่มีความร้อนสูงครับ พอยางเนี่ยมีความร้อนสูงเนี่ยจะทำให้แรงต้านทานการหมุนเนี่ยเยอะเพิ่มมากขึ้นครับ แต่ว่ารุ่น EP สามร้อย ตัวนี้เนี่ยบริเวณไหล่ยางเนี่ยสูตรเนื้อยางสูตรพิเศษของมันเนี่ยมันจะทำให้การระบายความร้อนเนี่ยทำได้ดีทำให้เนื้อยางเนี่ยแรงต้านทานการหมุนจะน้อยทำให้ประหยัดน้ำมัน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สองที่ช่วยให้ยาง Ecopia EP สามร้อย ตัวนี้เนี่ยประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นครับ ส่วนอย่างที่สามนะครับเทคโนโลยีที่สามที่เพื่อนๆเนี่ยน่าจะต้องคิดถึงกันมากๆก็คือเรื่องการเกาะถนนครับ ด้วยเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างของ Bridgestone นะครับที่พัฒนาออกมานะครับจากรุ่น EP สองร้อย เนี่ยพัฒนาเป็น EP สามร้อย ตัวนี้เนี่ยถือว่า หน้ายางของ Bridgestone EP สามร้อย ตัวนี้เนี่ยสามารถแนบสนิทกับพื้นถนนได้ดีครับทำให้การเกาะถนนเนี่ยของยาง อี พี สามร้อย รุ่นนี้เนี่ยทำหน้าที่ได้แนบสนิทกับพื้นถนนมากครับยาง Bridgestone Ecopia EP สามร้อย รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นลายดอกยางแบบไม่สมมาตรนะครับมีด้าน outside และ inside นะครับที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นยางอเนกประสงค์ ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งทางตรงแล้วก็ทางเลี้ยวโค้งนะครับได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย ที่อยู่ในซอกในซอยในเมืองเนี่ยสามารถใช้งานได้ครับไม่มีปัญหาแน่นอน ส่วนเรื่อง อี ยู Standard นะครับสติกเกอร์ที่ออกแบบใหม่มานะครับว่ายางทุกรุ่นทุกไซส์เนี่ยต้องมีนะครับเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับของยาง Bridgestone EP สามร้อย ตัวนี้ก็อยู่ในเกรด C ครับถือว่าทำงานได้ดีเลยนะครับคิดว่า สอง เทคโนโลยีหลักๆนะครับเรื่อง Nanotech นะครับของเนื้อยางแล้วก็เรื่อง Eco Friendly Shape บริเวณไหล่ยางเนี่ยตัวนี้เนี่ยช่วยส่งผลในเรื่องของเกรดตัว C แน่นอนครับผม ส่วนต่อมาในเรื่องของ Wet Grip นะครับก็คือระยะเบรกบนถนนเปียกนะครับคิดว่ายางตัวนี้เนี่ยถือว่าอยู่ในเกรดที่ใช้งานได้ดีนะครับใช้งานทั่วๆไปได้ดีอยู่ในเกรด C ครับเพื่อนๆเนี่ยที่ใช้งานในเมืองเนี่ยผมรับรองว่า ใช้งานได้ดีแน่นอนเบรกอยู่แน่นอนเพราะว่าในเมืองยังไงพวกเราก็คงขับไม่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบอยู่แล้ว หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบตัวนี้เนี่ยถือว่าระยะเบรกในถนนเปียกเนี่ยเอาอยู่แน่นอนครับโดยเฉพาะยิ่งหน้าฝนนะครับที่จะใกล้เข้ามาแล้วเนี่ยผมว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกใช้ยาง Ecopia EP สามร้อย ตัวนี้ได้ดีแน่นอนครับส่วนสุดท้ายนะครับของสติกเกอร์ อี ยู Standard ตัวนี้ก็คือเรื่องของเสียงครับผมว่าเสียงส่วนใหญ่ๆแล้วเนี่ย ในการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยผมว่าไม่ได้อยู่ในระดับที่ low มากๆนะครับตัวนี้เนี่ย อี พี สามร้อย ตัวนี้มีสองขีดครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับไม่ได้เสียงดังมากไม่ได้เสียงเบามากนะครับถือว่าเป็นยางเนี่ยอเนกประสงค์นะครับทั่วๆไปที่ใช้งานกันนะครับ สำหรับส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ Tiresbid รีวิวยางนะครับจากที่คิมเนี่ยได้ทดลองใช้ยางตัวนี้เนี่ยคิมว่าเพื่อนๆที่กำลังมองหายางใช้งานแบบประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ใช้งานในเมืองเป็นหลักไม่ได้วิ่งออกต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับคิมว่า อี พี สามร้อย ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ครับเพราะว่าด้วยความเร็วที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยการตอบสนองการขับขี่เนี่ยถือว่าทำได้เหมาะสมครับไม่ได้ตอบสนองแบบเร็วมากฉับพลันเหมือนยางสไตล์สปอร์ตนะครับแต่ว่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ พวกนี้สามารถขับขี่ได้อย่างสบายครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการประหยัดน้ำมันครับซึ่งยาง อี พี สามร้อย ตัวนี้เนี่ยคิมลองมา test ดู สาม ครั้งนะครับเติมน้ำมันเต็มถังสามครั้งนะครับผมซึ่งสิ่งนี้คิมคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆคนเมืองแน่นอนเพราะว่านี่คิม test ในรถ Vios นะครับอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ โลลิตรนะครับซึ่งถือว่าไม่ได้ต่ำมากนะครับแล้วก็ถือว่าถ้าขับในเมืองที่มีการเหยียบคันเร่งบ่อยๆเนี่ย สิบสาม หรือ สิบสี่ โลลิตรเนี่ยคิมถือว่าคิม happy แล้วไม่ต้องแบบว่า สิบเจ็ด สิบแปด โลลิตรนะครับเพราะว่ายารถเนี่ยไม่ได้เป็นรถสำหรับ ไฮบริดหรือว่ารถอะไรประเภทนั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นรถ Vios ใช้ขับเคลื่อนธรรมดานะครับ โดยภาพรวมนะครับในเรื่องของสมรรถนะนะครับ เรื่องความนุ่มเงียบนะครับระยะการเบรกนะครับ แล้วก็ความคุ้มค่าของราคาตัวนี้เนี่ยคิมให้อยู่ที่ สี่ ดาวครับ ถือว่าเป็นเกรดการใช้งานเนี่ยถือว่าทั่วๆไปแล้ว happy แน่นอนครับ แล้วคิมเชื่อว่าจุดเด่นของมันเนี่ยเรื่องการประหยัดน้ำมันเนี่ยจะทำให้ระยะยาวของเพื่อนๆเนี่ยตอบโจทย์ต้นทุนค่ายางแน่นอนครับ